I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าอยู่กับรายการ WMCTV นะครับผมวันนี้ผมจะมาโชว์หน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ อืม ถ้าคนไหนสงสัยก็ ก็ลอง <laughs> ลองดูได้นะครับ ผมไม่ตอบแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็กดไลค์ Subscribe อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ ถ้าอยากทำอะไรก็ แล้วแต่ครับ คลิปนี้อิสระ อิสระเสรีนะครับ ก็อยากบอกว่าคนที่รับชมรายการผมอะ คนอะอยากถ่ายคู่กับผมไหม ถ้าอยากถ่ายก็บอกคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าไม่ชอบก็บอกได้เลยฮะ ผมรออยู่นะฮะ เพราะผมอยากให้มีคนเนี่ยดูรายการผมมากๆนะฮะ เพื่อจะได้เก็บไว้เป็นคลิปดีๆ ต่อคนรุ่นหลังนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวดูกันได้กี่ได้กี่เวลาแล้วเวลาเท่าไหร่ละอ๋อหนึ่งนาทีนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ